มาทุกคน เราจะเอาใหม่ มีกอทิตี้ มาเจอกับสลีปปี้มา มาเขาเล่นด้วย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะโฟนนะ มาเปลี่ยน เทิร์นแรกหา เครื่องหมายเฮ้ยหาเท่ากับก่อน เปลี่ยน3จะเจอไหมนะ คือรู้สึกเปลี่ยนไปเยอะแล้ว โอเคเจอ จะไม่เจอก็ไม่เจอจริงๆนะบางทีจะเจอก็เจอ งง ระบบ สุ่มเบี้ยยังไงไม่แน่ใจ เฮ้ยกดผิด ก็ว่าอยู่ กดอะไรผิด เผลอไปกดเลข4มัน3 ลบ 7ได้ติดลบ4 78ว่ามาเป็นเวเปิด อะไรแบบเนี้ยเปิดสั้นๆ7 52เบี้ยเราไม่สวยอะเปลี่ยนไปให้มันสวยๆดีกว่าไหม เดี๋ยวคิดก่อน78ไม่มีเลข8ในกระดาน24ไม่ เปลี่ยนไม่ได้เทิร์นนี้ มี42ที่ดีๆอยู่ เราไม่ได้ฝืนเล่นนะ แต่ว่า มันต้องกันอะ มาชุดนี้เท่ากับยังเกิน เห็นไหม พอแบบจังหวะจะเกินก็เกิน จังหวะจะไม่เข้าก็ไม่เข้า ไม่รู้การสุ่มเบี้ยยังไงนะ ก็รอดูระบบ ระบบก็คือระบบอะ เราไม่ซ้อมลงกระดานนะ ตอนแข่ง ไปเจอกันที่งานเลย อาจจะไม่ชินกับตัดเบี้ยแหละคราวนี้ ไม่ได้ซ้อมตัดเบี้ยเท่าไหร่ เปลี่ยนดีกว่า น่าจะพอมีแววบิงได้ เครื่องหมายเกินเล่นได้ไหม ยังเชื่อมได้อยู่ หมายถึงถ้ามันเกินมาก็ยังเชื่อมได้อยู่ นั่นนะคิดก่อน 84 บิงลบลบเนี่ย น่าจะบิงลายนี้ได้ กลายเป็นเปิดพื้นที่ข้างล่าง 143 กล้าเปิดบังคับให้เราปิด ถามว่าต้องปิดไหม ก็อาจจะต้องปิดแหละ เราก็ไม่อยากเสี่ยงอะ คือเสี่ยงมาเยอะแล้ว แล้วก็โดนมาเยอะด้วยอะ ตามตรงเลย เสี่ยงมาเยอะก็โดนมาเยอะอะ เอาใหม่นะทุกคน บอร์ดบัก เน็ตนี่แหละ เน็ตทูล่ม ข่าวใหญ่มหาประเทศเลยคราวนี้ เพราะว่าถือสวยๆดีกว่าค่อยเล่น ไม่มีแววที่จะบิงได้ ต้องมองลายเท่ากับเป็นหลัก เกมสูสีจัดตอนนี้ แต่เริ่มไม่สูสีแล้ว เพราะเราตามแล้วเนี่ย เอานะ อาจจะต้องเล่นไปก่อน เครื่องหมายไม่เข้าเลยอ่ะ คือไม่รู้นะ ครั้งนี้เราจะเปลี่ยนเท่ากับออก มันจะเข้าไหม เก็ตไหม บางทีก็แบบ โอ้ เท่ากับล้น งง ระบบ แบงค์เหลือตั้ง3อ่ะ กลัวโดนขยายอยู่ แต่ขอเป็นตาขยายแบบเบี้ยเราพอได้เล่นได้ไหม ตอนนี้แบบไม่ไหววะ ไม่มีแววเล่นดีเลย ตาเนี้ย ตอนนี้นะ เราว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่า ก่อนจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์อ่ะ เราต้องได้เปลี่ยนตานี้ ตาที่เขายังไม่ลงด้วยนะ มันก็ยุ่งอยู่ หรือว่าโยลงของเขาลงหยอดมาสั้นๆอะไรแบบนี้ก็โอเคพอรับได้ ตอนนี้ได้แต่รอดูก่อน ไม่มีเบี้ยในหัวเลยที่แบบ หมุนแล้วดีอ่ะ เปิดมาแบบนี้ไม่แน่ใจ อาจจะเป็นเบี้ยดีก็ได้ เบี้ยแบบ กลายเป็นเราเนี่ยถือเบี้ยไม่ดี แบงค์ทั้ง3ตัว ไม่ออกเลย แบบนี้อันตรายนะ แบงค์ไม่ออกนะ ถือแบบนี้โอ้ไม่ไหวว่ะ เครื่องหมาย4แบบนี้ก็เปลี่ยนวัดไปเลย ต่อแบบนี้ วัดต่อวัดบิงศูนย์ จบ วัดตรงๆ เดี๋ยวนะ ช้าๆ ได้5 7 ลบ 4 กำลังหาลายขวางอยู่เดี๋ยวนะ กันไปก่อน แต่ว่าโอกาสบิง2 4 6 8ก็จะมาอยู่ แต่เบี้ยเราก็ไม่แย่นะเราว่า มันเล่นไม่ได้อะ2 4 6 6ตัวก็อันตรายอยู่ เบี้ยเน่าอีก ก็ว่าเก็บดีอยู่นะ ไม่น่าแย่ขนาดนี้ เราว่าฝั่งนู้นถือแบงค์อะ รีหาแบงค์ไม่ออกเลยนะ เป็นไปได้สูงมากที่จะถือแบงค์ อาจจะคิด6ตัวนี้อยู่ก็ได้ งานเข้าแล้วแหละเรา คือเกมมันสูสีอะ คือจังหวะถ้าโดนจังหวะนี้น่าจะหนักอยู่ เพราะเบี้ยเราก็แบบ ไม่พร้อมเล่นอะ ส่งคืนถุงไปเลย ขอให้ได้แบงค์กลับมาก่อน2 4 6 7 8 70 โหแต่เครื่องหมายก็เหลือสวยแต่ว่าแปลว่าที่ได้ไปอ่ะ คือเบี้ยในถุงเรารู้แล้วแต่ว่าเราอาจจะโดนบิงก่อนอีกเทิร์นหนึ่งด้วยนะ140 ลบ โอ้ย ได้สองหลักมาอีก ตายตายได้สองหลักมา เล่นได้ไหมล่ะ100ทันยาก โดนอุดลายนี้ไปด้วย ไม่น่าไหวอ่ะ ถามว่าทำไมไม่บิงไปเลย เรามองว่า เราในความคิดเรานะลุ้นอาจจะได้เลขแบบ อันเนี้ยมาช่วยแบบเลขตัวเดียว มาต่อ เพื่ออย่างน้อยก็น็อกเขาได้อะ แต่เราว่าเราต้องแก้อยู่นะ ไม่รู้จะทันไหมเนี่ย ถ้า-0ก่อนไม่น่าไหววะ เรากำลังคิดอยู่ น็อกชนะไหมเนี่ย 11 12 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26ประมาณนั้น เฮ้ยถ้าเวลาเหลือ 0-0 แบบนี้ เราก็ใช้ ในการเล่นแบบนี้ได้นะ ซื้อไหม ไม่ซื้อ ไม่ทันละ โอ้ย แต่ว่าในการจริง ในเกมจริงทำไม่ได้นะทุกคน มันไม่ได้สามารถแบบผ่านมาได้แบบนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร โคตรเหลี่ยม เล่ห์เหลี่ยมในการพลิกเกม ซุปเปอร์เหลี่ยมเลยแหละ ขอโทษนะครับทุกคน สังคมอย่าดราม่านะเนี่ย มันเป็นเกม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย